สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วงนี้ทุกพื้นที่ก็มีอากาศร้อนนะคะ มีฝุ่นด้วยนะคะ มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยพาทุกคนนะคะ มาชมต้นไม้หน้าบ้านนะคะ ทีนี้ก็คือต้นมหาเฮงนั่นเองนะคะ อากาศร้อนแดดร้อนนะคะ แต่มหาเฮงของเรานี่ออกดอกเยอะมากนะคะ ออกดอกเป็นช่อเป็นกระจุกแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งสวยงามมากเลยนะคะ เขาชอบแดดค่ะที่นี่ ต้นมหาเฮงเนาะ เขาชอบแดด อันนี้อยู่กลางแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน แต่ดูต้นของเขานะคะ ไม่มีแห้ง ไม่มีเฉา ไม่มีอะไรเลยนะคะ น้ำก็ให้ตอนเช้ากับตอนเย็นค่ะ สองรอบ สวยงามมากเลยค่ะ
ดกมากดก
ก็ส่งความสวยงามสดชื่นนะคะ ของต้นมหาเฮงนะคะ ดอกสีขาวนะคะ ตัดกับใบสีเขียวนะคะ สวยงามสดชื่นสบายตาเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ทุกคน แล้วก็ฝุ่นเยอะนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ